แฮ่ โหลดเกม เอาอะนะครับ สวัสดีครับผมเกาโพผม newzkung กับเกม Jurassic Park The Game กดไปกิน episode เลยก็ได้นะ จริงๆแล้ว มันก็ save ก็มันก็เหมือนกันปะเราก็เราก็ไม่ได้เล่นต่อนี่นะ ก็คือเล่น episode สองใหม่นะครับ กับ The Cavalry ที่แปลว่าทหารม้าหรือ ผู้ช่วยเหมือนทหารม้าเหมือนคนขี่ม้าขาวกลุ่มทหารม้า ประมาณเนี้ย สักอย่างหนึ่ง <laughs> โอเค พบกับ ไดโนเสาร์มีปีกครับ <laughs> มันชื่ออะไรผมไม่รู้นะ ผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องไดโนเสาร์เท่าไหร่ ก็รู้จักแค่ทีเร็กกับไทรเซราทอปแค่นั้นแหละนะ แล้วก็แรปเตอร์ ที่ร้องเพลงทุย ช่างเถอะ โอเคก็ เราอยู่กับไดโนเสาร์มีปีกนะครับ ชื่อสักอย่างหนึ่งตั้งชื่อว่า dave แล้วกัน <laughs> เห็นชื่อ dave ผมมาอ่ะ dave สามตัวบินบินอยู่ท่ามกลางท้องฟ้ากับนก ชื่อแอนดริวนะจ๊ะ แอนดริวจะโดนแดกไหม แดกอาหารมื้อเที่ยง <laughs> ทุย แดกกันเถอะนะ มาแดกแอนดริวกันดีกว่า เอาเฮลิคอปเตอร์มาหวัดดี ก็จบไปกับมุกแป๊กแป๊ก อิสลานุมบรา ร้อยสิบไมล์ทางตะวันตกของคอสตาริกา อีกแล้วครับท่าน
Hey, Yoder!
เฮ้ยโยเดอ ร์
Storm really tore the
พายุมาใช่ไหมเนี่ย
The storm we're here to rescue people from, Decaf.
เรื่องมาช่วยคนนะจ๊ะดีแค ป
Yeah, I heard. So who did get left behind on Dino Island?
รับ ทราบแล้ว มีใคร อยู่อยู่ที่นี่เหรอจ๊ะ
Oscar, you have the list. Remind Decaf what we're doing here.
ออสการ์ก
He slept through another briefing.
็
Search and rescue.
ต้องมา อันนี้คน คนนี้ชื่ออะไรนะออสการ์ปะ
Biogeneticist Doctor Laura Sorkin. Genetic engineer Dave Banks.
แล้วคนขับชื่อดีแคปปะ
Park veterinarian Jerry Harding.
ดรซอ กินให้มาช่วย คุณเจอรี่ฮาร์ดดิ้งแล้วก็
His daughter Jessica Harding.
ลูกสาวเจสสิก้า แล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งที่ระบุไม่ได้ว่าเป็นใครนะ
Unidentified woman veteran.
You mentioned a daughter? Yeah, I guess it was feed your daughter work day or something.
เขาบอก ลูกสาวเหรอ พอดีลูก
Good thing they sent me along to rescue her.
สาวพอดีวันวันพักผ่อนก็เลยพาลูกสาวมาเที่ยวแล้วก็โดนไดโนเสาร์
Giant flesh-eating dinosaurs are really Yoder.
กินอ่ะ โดนไดโนเสาร์มา
I'm not sure which sounds
มาล่าเหยื่อมาวิ่งเล่นเนี่ย
Bravo team, this is Alpha Dog. What's your E T A down to
ทีมทีมอัลฟาหมาติดต่อที่
Center?
Visitor Center นะจ๊ะ โอเคแถวนี้ก็ ไม่มีคนรอดชีวิตนะ
Just finishing our sweep. Heading to the L Z now.
หรือเปล่า
E T A ten minutes. Out. Whoa, whoa, Decaf.
คุณพูดกันเร็วๆ อ่ะแปลไม่ทันมา
Not so fast.
เอ่อรอจนกว่าจะเห็นไดโนเสาร์พวกเราหลงทางหรือเปล่า หลงทางหรือเปล่า
You know where you're going? The uh, little N there stands for north, buddy.
เราหลงทางหรือ เปล่าเราจะไปทางเหนือใช่ไหม เนี่ยตัวเธอฉัน
Not wrong.
ไม่ได้หลงนะเฮ้ย
I know, I know. You're a little embarrassed
ฉันรู้ฉันรู้ฉันก็แค่สงสัยนิดหน่อย
That's normal. Remind me why you washed out of pilot school again, Yoder.
ฉันเรียน
Yeah.
มาเยอะนะ
I'm no rotorhead. I'd rather fast robotic helos than fly 'em.
ถ้าแปลตรงๆทุกทุกข้อก็ไม่ไหวเพราะว่ามันเร็วมาก
Right. InGen wants us to get in, get the survivors, and get out.
อินเจนอย่าง เราช่วยหาผู้รอดชีวิตนะก็แค่นั้นแหละนะ
That's it. Where you're wrong, Decaf.
เออเคปแมนคือใครวะอัลฟาลิซาร์ด อะไร อันนี้คือตั้งชื่อให้เหรอ คุณตอบว่าอะไรอะ
See, InGen created these, uh, what do you call them? Hyper-intelligent dinosaurs. We need to establish contact with the Alpha Lizard and make sure they understand why we're here first.
เราไม่รู้ว่า เราตอบอะไรไปนะ
Oh, I get it now.
เออเอาเถอะเอาเถอะ
Actually here to drop your two cavemen off.
เราจะ ปล่อย caveman ทั้งสองคน ก็คือไอไอไอเนี่ยกับไอออสการ์ที่อยู่ด้านซ้ายลงไปใช่ไหม
Perfect sense now.
ความรู้สึกของ caveman รู้สึกเจ็บปวด ไม่รู้จะตอบอะไรดีอะ
Oscar, we smell frightened baby in pilot seat.
ออสการ์เราพร้อมลุยแล้วใช่ไหมมาแดกกันเถอะ แอะอยากแดกจังเลย เกี่ยวไหมเนี่ย Fly over complete เฉยเลยอะแบบงงๆไงไม่รู้ ตอบมั่วมากเลย ไปไปไปเสียงเสียงน่ารักจังเลยอะตัวเธอหน้าก็เถื่อน เหรอหรือเปล่า โอเค อันนี้ที่ Visitor Center ปะ ใช่ป่าวะ สี่สามห้าต้องจำไว้เนี่ย เนี่ยนี่ไม่ใช่เกม อาร์ พี จี ที่ต้องจำรหัสนะ นั่น raptor ปะไม่น่าใช่ตัวเล็กไป โอเค ค่อยๆย่างสามขุมเข้าไป ไปหา
What the hell?
อะไรอะเออ what คนนี้สงสัยว่าจะดูหนังโป๊มากไปนะครับ สังเกตได้จากจมูกที่เลือดออกจมูก แล้วก็เดาไหลนะครับ แล้วก็ คงจะ อันนี้ก็อันนี้ก็คงเช่นกัน
D Cat,
ดี เคฟ
the engine running. Be ready to get us out of here. Roger.
เต็มเต็มพร้อมเราจะไปต่อนะ อันนี้ก็สังเกตจาก มือนะครับ เขาใช้สองมือในการแฟบทำให้ตายนะครับ ทุย
Oscar.
มือพลิกเลยอ่ะ
Garza.
นี่คือกาซ่า
Dinosaurs didn't take him down. It looks like he was shot to death.
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่รอยไดโนเสาร์ฆ่านะ เป็นรอยถูกยิงนะ อ่าฮะ กระสุนเต็มเลย อันนี้อะไร ร <laughs> อยไดโนเสาร์อ่ะ
That's one big footprint.
รอยไดโนเสาร์ขนาดใหญ่อ่ะ กระสุนมากมาย ใช้ปะเนี่ย
Man, those are some serious tranq darts.
อันนี้เป็น tranq dart ไอที่เรายิงเนี่ยอ๋อจุดนี้ที่เรา จุดนี้ที่เราที่ที่ทีเล็กนั่นปะ ชัวร์เบย อันนี้คือเฮลิคอปเตอร์ของของพวกนี้ใช่ไหม ตกตรงนี้ปะ อ่าฮะสำรวจนิดหน่อย
Looks like the chopper was shot down trying to take off.
ฮอก็โดนยิงก่อนแล้วก็ล่วงลงมาใครยิงวะอ่ะอันนี้ดูจากมือแล้วน่าจะ เต้นกังนัมสไตล์แล้วก็ แล้วก็ตาย
Damn, Bananas.
โอปากังนัมสไตล์อันนี้คือลีนลีนาเลสหรือว่าลีน่า
You're shooting. Didn't even go for cover.
What the อุ้ย เฮ้ย บิลลี่มานี่เร็วๆอันนี้ชื่อบิลลี่เหรอโอเคมาเร็วๆใช่ไหม อ่ะได้เลย
I don't know what's...
ไม่รู้อะไร
Damn it, get away!
ออกไปนะไอ้บ้า ฮะใครวะ
The hell?
อะไรอะ
Vargas.
วากัสอะ วากัสเหรอ ไหนดูสิข้างบนมีอะไรปะ เอ่อ
Who the hell did all that?
อะไรทำสิ่งนี้เนี่ย ทีเล็กไงจ๊ะ มีรอยเลือดด้วยปะหรือว่าแค่รอยโคลนวะ
That's a lot of blood.
รอยเลือดเว้ย ใครอะเข้าไปดิ
Decaf, we're going in. Watch your ass out there.
ดีแคปเราจะเข้าไปนะ คอยเตรียมพร้อมไปด้วยนะ
Trust no one.
ห้ามเชื่อใครเด็ดขาด เข้าไปเลย ลุย โอเค sir yes sir ค้าง <laughs> โอเค loading แล้ว มา พร้อมแล้ว พร้อมลุยแล้ว ฮัลโหล มีใครอยู่หรือเปล่า เราพร้อมส่องทุกเมื่อ เรามี เอ เค
What the hell happened to you guys?
สี่ เจ็ดปะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ
It's not my fault. We couldn't see them.
ฉันไม่ผิดนะ พวกเราไม่ได้เห็นอะไรเลยนะ จริงๆนะ วอดส่องได้ไหมจ๊ะตัวเธอ
Come on out now, Vargas.
ออกมาเดี๋ยวนี้วากัส อุ้ย raptor ปะโอ้โห หลายตัว อะไรเนี่ย โอ้ย กูโดนแดก หรือเปล่า
Yoder, get back.
โยเดอร์
Got this.
ถอยมานะ
I'll see if there's another way around.
ฉัน ทำได้ จะดูอีกทางหนึ่งแล้วกันนะ
Quit screwing around, Vargas. Get out of the light! They'll see you!
วากัสมานี่เดี๋ยวนี้เลย วากัส วากัสอยู่ไหนวะ แล้วมันเป็นใครอ่ะ อุ้ย วัด วัด หลายตัวจุงเบย เยอะโห เยอะเลย เยอะเลย ฮัลโหล มีใครอยู่หรือเปล่า อะไร ทางซ้ายมีอะไรยิงไม่หมด โอ้โห มันเยอะมากเลย เป็นสิบตัวเลยอะนั่นนั่นตัว โอ้โห เพียบอะคือมีทุกมีทุกที่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อ้าว เสียงอะไรวะ นึกว่าโดนกัดไปแล้ว โอ้ยเยอะไปปะจะสู้ไงไหวมึงจะสู้ไงไหววะ ยิงก็ยิงไม่แม่นไหนตายเถอะ โดนไหมเนี่ย ไม่โดนสักตัว ไม่เห็นจะโดนเลยยิง ทำไม
Stand down.
ยิงล่อ ยิงไล่มันเหรอ
An order. We're sitting ducks here on the beach.
ใจเย็นนะพวกเธอ เราหาวิธีช่วยพวกเธอเองนะ วากัสอยู่ไหนฟะเนี่ย โดนแดดยังวะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
I found some security monitors. I can use the security cams to spot them.
ฉันเจอ จอ รักษาความปลอดภัยนะ
To me, Yoder. Where is he?
โดเดอร์บอกฉันสิว่าเขาอยู่ไหนกัน
Can't see Vargas.
แน่
See if you can get him to move.
ไม่เห็นวากัสเลยอ่ะ
I'll get him.
ฉันจะหาเขาเอง
Okay.
โอเคยิงทำไมต้องต้องยิงกันด้วยวะ ไม่เข้าใจวะ
Eyes, Yoder.
Can't see Vargas.
ฉันฉันเห็นเธอนะโยเดอร์ฮึบต้องนอกจากต้องมาล่าไอ้วากัสต้องมาต้องมาดูไอ้ไดโนเสาร์พวกนี้อีกแล้ววะ
It's too dark.
อยู่ไหนอะในต้นไม้เนี่ย อุ้ย อะไรเนี่ยระเบิดเหรอ
Here, check the monitor.
ฉันมองไม่เห็นเลยอะ ดู มอนิเตอร์ที่ว่าเห็นอะไรเปล่า
Right side, behind the rock
ทางขวาหลังก้อนหิน
thing.
ขวาหลังก้อนหิน เอ้ากดผิดเหรอ ชิด อือหือ มึงไม่เห็นอะไรเลยแล้วมึงก็ยิงได้ด้วย
Where's Vargas?
โยเดอร์วากัสอยู่ไหนอะเขาซ่อนอยู่ ถ้าเกิดเขาขยับแล้วพวกเราจะเห็นแน่ๆ อ่าฮะ อยู่นี่เหรอจ๊ะ เป็นไรวะวากัสเนี่ย อ่า นั่น ล้ม ขาโดนทับ ยิงได้ดีมากเลยตัวเธอ
We're under attack.
ปืนฉันอยู่ไหนอ่ะ พวกเราโดน โจมตี
You'll be back.
ก็จะกลับมานะ ฮะ
Get away from me, damn it!
ออกไปนายบ้า อ่ะอ่ะยิงแม่งเลย ทีมที่ดีมาก ซิลเวอร์ โอเค เธอเป็นใคร
Who are you? Get away from me!
ออกไปจากฉันนะ
Oscar!
ออสการ์ <laughs> ยิงมาแล้วจ้ะ
Stand down.
ใจเย็นๆ
Holy, what the hell happened to him?
เกิดอะไรขึ้นกับเธอเขาเหรอ
Hey, hey, Vargas, look at me.
เฮ้ยวากัส มองฉันสิ จะเป็นไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับทุกคนน่ะ
Come on, man, what the hell is wrong with you?
จะเป็นอะไรของนายวะ
They're everywhere. Even now, watching us.
เขาอยู่ทุกที่เลยอ่ะ ตอนนี้พวกเขากำลังมองพวกเราอยู่เหมือนกันอ่ะ พวกเรา ต้องต้องต้อง
Oscar, we gotta find out what happened to Vargas. Get him some help.
บางอย่างก็ขึ้นกับวากัสด้วยอ่ะ
He's lost.
หรือมันเถอะเขาแพ้แล้ว
Maybe there's something on the tapes.
ที่นี่ต้องมีเทปสิ
Hang in there, Vargas.
ล็อกก่อนนะวากัส <coughs> กูบอกกูยิงไปแล้ว ปล่อยมันตายไปเถอะนะ <coughs> โอเค เรามาดูที่กล้อง
Go to the security monitor over there.
วงจรปิดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่หรือ เปล่าใช่ไหม
See if you can find anything on the videotapes.
หาเทปกันดีกว่านะ ก็คงงั้นแหละ
Leave him like that, man. If we can find out what happened, maybe we can help him.
เราปล่อยเขาอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องหาสักอย่างหนึ่ง มีแคมหนึ่ง
Huh. Well, I guess this camera's been down for a while.
แคมนี้ไม่มีอะไรเลย อ่ะ แคมสี่ก่อนแล้วกันแล้วกัน นี่อะไรเนี่ย
All right, Bravo team couldn't have gotten here more than thirty minutes ago.
ทีมมาเวอร์มา มาที่นี่ครึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้
Let's see what we got.
ย้อนดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แรปเตอร์
See?
ปะ
Is that?
นั่นอะไรอ่ะ รู้สิ
This.
ลองซูม ซูมดูได้ไหม
What the hell is that?
นั่นใครอ่ะ อ้าว
I'm guessing those are the Hardings.
นี่คือพวกฮาร์ดดิ้งแล้วก็ผู้
So that woman just ran off for
หญิง ที่เราไม่รู้เป็นใครใช่ไหม What ฮะ เสียงอะไรวะ What อ่ะโดนแดกไปแล้วจ้ะ อะไรเหาะเป็นอาหารไดโนเสาร์ไปแล้วมั้งวากัสจ๋า ลาก่อนเราจะคิดถึงนะโดนลากเลย โดนลากไป <laughs> โดนลากไปแดกในน้ำแน่ๆเลยตัวเธอ
We gotta go.
ก็เราต้องไปแล้วนะ
Decaf, get that engine started.
ดีแคฟเตรียม
We're lifting off.
พร้อมพวกเราจะออกแล้วนะ อ่าฮะ มาเสร็จก็กลัวแล้วนะครับ <laughs> ปล่อยให้คุณวากัสโดนโดนโดนแดกอย่างสงบนะ ไว้อะไรให้วากัสหนึ่งวินาที เริ่ม โอเคเรียบร้อยแล้ว ต่อเลย โอเคเราเดินอยู่ในป่าไหนบอกได้ใครมาช่วยเหลือไง <laughs> ถือปืนอยู่ด้วย
Listen to me. Whoever you are, you have to take us back to the visitor center.
เดี๋ยวโปรดฟังฉันพวกเรา เถอะนะ ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร ก็ตามพวกเราควรจะอยู่
You have no idea what you're getting into out here.
ที่นั่นนะ
I know my way.
ฉันจะไป ทางของฉันเอง
I just need you to keep us safe from these
ไม่สนใจ
Creatures.
ฉันต้องปลอดภัยกับ
Oh, really?
พวกนั้นแน่ๆ
How am I supposed to do that? Electric fences are down, dinosaurs have free run of the island.
ปลอดภัยเห รอ
None of us are safe here.
ระบบไฟฟ้า ไม่ทำงานนะ
You understand that?
This is InGen Rescue Team Alpha trying to reach Doctor Jerry Harding.
จะไหวเหรอ นี่คือ ทีมช่วยเหลือนะจากดรดรเจอ
Obviously, the wizard setup was compromised.
รี่ฮาร์ดิงอยู่ที่ไหนกันแน่ หาไม่เจอ
Still out there, we're trying to...
Dad, if there's a rescue team coming, maybe we should try to leave trap for them or something.
ป๊าป๊าเขามาหาพวกเราแล้วอะ
Jess,
เอาไงดีล่ะ
that's enough. If we want to keep out of the way of dangerous predators, I'm gonna need to know where we're headed.
เจ็ด พอเถอะนะ พวกเราต้องหาวิธี ต่อรองกับอีนี่ ที่นี่อันตรายนะ
Norte.
ไม่มีทาง
North.
ทางเหนือล่ะ
To the coast. What for?
หมอทางเหนือเหรอวะ
Worry about it.
ไม่ต้องห่วงนะพวกเราทำตามเธออยู่แล้วเธอมีปืนนี่นะขัดขืนไม่ได้ขัดขืนโดนยิงหัวตายห่าพอดี อย่าทำหน้างั้นสิอุตส่าห์ช่วยมานะนั่นเจ็บแผลเลย
You're hurt.
สม
Let me help you.
เจ็บเหรอฉันจะช่วยไหม
Help me.
ไม่ให้ช่วยอีกคนดีซะเปล่า
We're going to rest here for a minute.
พักสักนาทีหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะนะจ๊ะ
If we're stopping, I'll need to make a fire.
ถ้าหยุดแล้วก็ฉัน จะ
It'll keep the dinosaurs away.
ขอทำ
Fine. Stay where I can see you.
กอง ไฟนะ ไล่ไดโนเสาร์ได้ได้เลย ขอพักก่อนแล้วกันโอเคนั่งแป๊บเหนื่อยจุงเบย
Siéntate.
อ่านไม่ออกจ้ะภาษาสเปนของมึง
Is there anything I can do?
เราทำอะไรได้บ้างเปล่าไปไกลๆไปอ่ะจะอ่ะนั่นอะไรรอยเลือดเหรออ๋อวางวางวางวิทยุด้วย
Stay close.
เอ่อนั่นอะไรวะไข่มีไข่ด้วย
There are some eggs over here. Any chance they could be dino eggs?
ไม่ใช่ไข่ไดโนเสาร์หรือเปล่าไข่ไม่
Eggs? No. Remember, all the dinosaurs on the island are female?
ไดโนเสาร์ทุกตัวในก่อนนี้เป็น
Still, just leave them alone.
ตัวเมีย ไม่มีทางจะมีไข่
We have enough problems without an angry mama bird or lizard to deal with.
หรอกนะน่าจะเป็น ไข่ของ นก หรือไม่ก็จิ้งจกนะจ๊ะอ่าฮะนี่อะไรนั่นอะไรอะรอยเท้าอีกแล้ว
Dad, there are some fresh dino tracks here.
ป๊าป๊า รอยเท้าไดโนเสาร์ครั้งนี้ใช่ ไหมเนี่ยมันเล็กมากนะเหมือนกับ
They're small, like a chicken's.
ไก่เลย
Uh, it's likely Compsognathus.
มันเรียกว่า
I saw lots of them while we were walking.
คอมซ็อก นาตัส
It's relatively harmless. It's nothing to worry about.
สักอย่างหนึ่ง ช่างมันเถอะนี่ดอกอะไรเนี่ย
Are these berries edible? I'm hungry.
เบอร์รี่ edible กินได้ ไหมอะหิวอะ
That plant is poisonous. A handful of those berries is enough to kill a grown man.
เป็นพิษนะจ้าตัวเธอแดกไปตายห่าแน่ๆมันน่ากิน
They look delicious.
อะ
Maybe just a couple wouldn't hurt me.
สักนิดนิดไม่ได้หรือไงไม่ได้
Jess.
<laughs> โอเคเอ่อดูให้หมดนะครับแล้วค่อยหาที่คุย
That's a weird-looking plant.
ต้นไม้แปลกๆนะเนี่ย
Don't wander off.
เดี๋ยวจับมันเลยดีกว่านะอันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง
Hey, Dad,
ป๊า ป๊า
are these berries edible?
อันนี้ใช่เบอร์รี่ edible เปล่าไม่ใช่
Probably not.
หรอก
It's best to steer clear of anything we find out here.
อย่าอย่าอย่าสนใจมันเลยดีกว่านะอ่าคุยคุยกับหลัง
Back off some, okay?
ออกไปนะโอเคไหมอ่าฮะนีม่าคืออะไรนีม่าไอ้นี่ชื่อนีม่าเหรอโอเคชื่อนี้ชื่อชื่อหนีหมาครับทุย Talk to her ว้าวแผลเป็นไงบ้างตัวเธอเ
You sure you're okay?
ป็นห่วงอะ
That might look pretty bad.
ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
Normally I work with animals, but I am very well trained in first aid. I'd, I'd like to go ahead and take a look at your wound again,
ฉันทำปฐมพยาบาล เบื้องต้นแล้วนะ ก็คงจะ
if you'll let me.
หายแบบว่าพอได้อยู่ประมาณนึงอะ
I'm fine.
You're gonna need it cleaned and dressed again to avoid infection.
สบาย ดี ต้องทำความสะอาด ตลอดนะ
If you bring us back to the visitor center, I can get a hold of some antibiotics for you.
คนจะกลับไปที่ Visitor Center แล้วก็ ทำ antibiotic นะ
You, girl.
Yeah?
สาวน้อย จ๋า
Some of these trees have fruits that look like tiny blueberries.
ท่านี้ผลบลูเบอร์ รี่ใช่ไหม
Bring some to me.
Uh, okay.
เอามาให้ฉันหน่อยได้ไหม
It's Jess, by the way.
เออ
What?
ต้องทำด้วยเหรอ
Jess!
ฉันชื่อเจสนะฉันชื่อเจสแต่เรียก
My name's Jess.
Okay, Jess.
โอเคเจส
Bring me the berries.
เอาเบอร์รี่มาให้ฉันหน่อย
Good medicine.
เป็นยาที่ดีนะ ต้นนี้เปล่าวะ ใช่ไหม ต้นอื่นมีพิษไม่ใช่เหรอ ก็คงใช่
Are these the berries you need?
นี่ใช่ไหม
Bring them here.
ใช่ เอามานี่เลย
We're losing daylight. Come on, girl. I need those berries.
จะมืดเลยนะ
Here,
เอาเบอร์รี่มาเดี๋ยวนี้เลย
uh...
อ่า นี่ไป ขอมือหน่อย
Nima.
นี่หมา <laughs> นี่หมาอีกแล้วทำไมนี่หมา
Gracias.
งงแป๊บ
Um, de nada.
ดีดีนาดา
You're a good kid.
เธอเด็ก ดีนะเนี่ยตัวเธอ
I know.
ใช่เลย
Hmm.
อืม โดได้ไหม โดได้ไหม เด็กดีอ่ะ เด็กดีนะเด็กดีโดได้ไหม โดได้ไหมจ๊ะตัวเธอ
What?
อะไรเหรอ
What?
ไม่ได้
Nothing.
<laughs> ไม่มีอะไรอะ โอเคไม่โดไม่ได้ก็ไม่ได้ เอ่อ ทีมช่วยเหลือ
So, why is it you don't want to go with the rescue team?
ทำไมไม่รอทีม ช่วยเหลือล่ะ
Are you like one of those radical environmentalists or something? Does InGen have like a file on you?
มันเกี่ยวอะไร กับเธอหรือเปล่าอ่ะ
Don't bother keeping files on people like me.
ไม่มีทำเกี่ยวกับฉันหรอกนะ วิทยุ
So, what did you do with the radio?
จะเอาวิทยุไปทำอะไรเหรอ
Why? Thinking of making a call?
Uh, no, I
ก็อาจจะขอคุยได้ไง
was just wondering.
ไม่ฉันสงสัย
Quit wondering. I've got it right here.
ฉันจะเอาไม่เป็น <laughs> ไม่สนใจเลย ฉันจะเอา เออ
You're kind of quiet, Dad.
พ่อเงียบนะเนี่ย <laughs> ป๊าป๊าเงียบนะป๊าป๊า <laughs> ป๊าป๊าคุยเองได้ไหม หนูก็ไม่นี่อะไรเนี่ย อะไรวะน่ะ ใต้เท้ามีอะไร มือ เขย่าแล้วไง
Don't be stupid.
อย่าคิดอะไรโง่ๆนะ อ่า หันหาลูก มองหน้าลูก <laughs> มองหน้าพ่อ <laughs> ไม่รู้สินะ เงียบ เอ่อ คุยต่อก็ได้คุย <laughs> มีครอบครัวไหม อย่าอย่าทำอะไรเลย ทำไมคุณมาที่นี่ล่ะ
Before we go any further, I want to know why you're here and what you plan to do with us.
มันจะไป ต่ออย่าถามว่าคุณมาที่นี่ ทำไมเหรอ
It'll be okay if you do what I tell you.
<laughs> ไม่ตอบดีกว่านะ มี ครอบครัวไหมคุณ
Do you have any family?
None of your business.
ไม่ใช่เรื่องของ เธอ
I just thought that if you could understand how...
You love your daughter, don't you?
Uh, yes, of course.
ชอบลูกสาวของ เธอ รักลูกสาวของเธอใช่ไหมนะ
You'll do anything to make sure she grows up safe.
งั้นจะทำ
Yeah,
ทำให้
I would.
ให้
Good. Then I know you'll do exactly as I say.
คือแบบว่า
And as long as you do that,
นั่นขู่อ่ะ
I won't shoot her.
ขู่ให้เราอย่าทำอะไร โง่ๆไม่งั้นจะยิง
Tell by the way you talk to Jess.
ยิงลูกสาว
You daughter, don't you?
Stop talking.
อย่าพูดต่อ ไม่ให้พูดต่อ
Think of her, and you'll understand what I'm...
I said
พอพูดเรื่อง
shut up.
พอพูดเรื่อง
I'm sorry. I'm sorry.
ลูกสาวไม่ให้พูดต่อ
I...
You know nothing about me. We are not simpatico, comprende?
What ได้ปะ
You say another word, and I will shoot you and leave you for the scavengers.
โด โด โด
Please, just calm down.
โด
I didn't mean anything by it.
โด โด
Just
Okay, okay, I'm sorry.
เทปลา
I won't mention it again.
เทปลา เทปลานิ่ง นิ่งแต่ยิงเขา
Hey, um, I, I drank like four diet sodas earlier, and I really have to pee, like super bad.
หนูอยากจะไปฉี่แค่นั้นแน่นะ ไม่มีอะไรหรอกนะ
Hurry.
ไปเลยไป ไม่เห็นหรอวิทยุหายไปแล้ว อุ้ย หาคลื่นนะสัญญาณอ่อนด้วยโอเค มันไม่มีเขียวๆแล้ววะ ยากกว่าเดิมอีกนะ
Hello? Can anyone hear me?
ฮัลโหลใครได้ยินฉันไหม
Please identify yourself. Over.
คุณเป็นใครอะบอกมาหน่อยมาสิ
Hi, um, this is Jessica Harding.
เออฉัน ชื่อเจสสิก้าฮาร์ดิง
Me and my dad were supposed to have been rescued.
ป้าป้าฉันก็
There's this woman with a gun.
รอความช่วย เหลืออยู่มีผู้หญิงคนหนึ่งลากพวก เรามาที่นี่กับ
I think she's taking us up north.
ปืนอ่ะ มาทางเหนือ
Can you describe your location?
อธิบายตำแหน่งดีกว่านี้ได้ไหมมีตึกไหมมีถนนไหมมีจุด mark ไหมอ่ะ
Uh, landmarks.
จุด mark เหรอ
Uh, no, not really.
เออมันมีแต่ป่า
Just regular jungle crap, like trees and dirt and stuff.
ต้นไม้ที่ดินอ่ะก็เลยไม่มีจุด mark เลยอ่ะเหมือนกันทุกอย่างเลยอ่ะ
Everything looks the same out here. Oh, but
เออแต่ ว่าพ่อฉันตั้
my dad built a fire. You might be able to see the smoke.
งแคมป์ไฟไว้แหละก็เลยอยากจะมีควัน
You!
อ่ะ
What do you think you're doing?
คิดจะทำอะไรของเธอจ้าตัวเธอ
I'm just calling my boyfriend.
ฉันโทรเรียกแฟนฉันเอง
Stupido!
คิดฉันโง่หรือไง
Please, this is my fault.
จะฉันผิดเอง
I don't want to kill you, but I will do it in a heartbeat if I have to, comprende?
ฉันอยากจะฆ่าเธอนะแต่ ว่า ฉันจะฆ่าเธอ ได้
All I have to lose
ถ้าเกิดฉัน
is too important.
ลมไม่ดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยแหละนะขอยิงได้ ไหม
Let's go. We're getting out of here.
เราจะไปต่อแล้ว ให้ตายเถอะ ช่วยมาเพื่ออะไร ช่วยมาเพื่อเพื่ออะไร
Oh, Dad built a fire. You might be able to see the smoke.
ได้ยินว่า ไอ้พวกนี้ได้ยินเกี่ยวกับกองไฟแล้ว
What happened? Is that the Hardings? Yeah, it was the girl. It didn't sound good down there. Girl said they were headed north.
รู้สึกจะฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่บอกว่าไป ทางเหนือด้วย
Let's head that way and see what we can find.
ต้องหาทางไป ต่อแล้ว
I don't know, Yoder. Maybe that girl was in shock, you know? I read a study once that said...
Decaf, do me a favor and stop talking. Just head north.
ไปทางเหนือเถอะ นะอย่าพูดต่อเลย
Hang on to your butt.
เออเออไปต่อก็ไปต่อ
This is it. See anything, Oscar?
นั่นไงเห็นอะไร ไหมออสการ์
Looks familiar.
How's that exactly?
เท่าที่คุ้นเคยต้นไม้เต็มเบย
For your time.
เห็นอะไรไหมอ่ะนี่อะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย
No sign of them there.
ไม่มีอะไรเลย นี่ล่ะ
No sign of them, just
ไม่มีมีแค่ต้นไม้ นี่ นี่ล่ะ
Yeah, smoke.
ควันเหรอ เย็ด เจอแล้วควันเห
Smoke.
รอ
Think they're trying to signal us?
สัญญาณหรือเปล่า นะ
We're dealing with a hostage situation.
ก็ต้องลองนะ ไปดูกันนะ โอเค save
What was that?
อะไรอ่ะ แอนดริวเต็มเบย มันจะมาขวางเฮลิคอปเตอร์ไหมเนี่ย
Why the hell would they do that?
อุ้ย นี่ชื่ออะไรวะลืม ชื่ออะไรวะลืม
Hang on.
ตั้งชื่อแล้วลืม โอ้ยนั่นไงมึง ลืมชื่อแล้วกูเอาดีแคปตายห่าใช่ไหมอะดีแคปทำไมเป็นอย่างนั้นอะเอากำกำ autopilot กดตรงไหนกดตรงไหน นั่นงั้นนั่นขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นดิว่าลงก็ลงลงก็ได้ลงอีกทีนึง ซ้ายขวา ซ้าย ขวา ต้นทีเพื่อน
Sorry, buddy. I'm gonna have to take over for a while.
ฉันต้องจัดการขับเองแล้วนะตัวเธอ อือยกแป๊บดีแคปไปพักก่อนนะจ๊ะตัวเธอขอขับเองก็ได้หน่อย ขับไงวะขับไม่เป็นนะด้วย เอาไว้โชคดีขับเป็น
Decapped out. Oscar?
ออสการ์ดีแคปไปแล้วอ่ะออสการ์เอาไงดี เออ ง่วง
Think bad.
โดนทรายหลับของแซนแมนไปแล้ว what
Come on,
what what
steady.
จอดดีๆจอดดีๆโอเคลงจอดในปลอดภัยหรือเปล่า
We know you have a great many choices when flying through dinosaur-infested airspace, and we thank you for choosing Yoder Airways.
ปลอดภัยหรือเปล่า ไอ้ไอ้ไดโนเสาร์ บ้านที่ลืมชื่อโดนดันบิน มาชนให้ตายเถอะ โอ้โหทำหน้าฟินด้วยหลับอย่างสงบนะ <laughs> chopper down โอเค silver ก็ silver
Where are we?
เราอยู่ที่ไหนอะ บนพื้นเนี่ยจ้ะตัวเธอ
Man.
โอ้ให้ตายเถอะ
InGen's gonna be pissed when they get the bill for this.
ต้องจ่ายตังค์ให้อิน เจนแน่ๆเลยค่าซ่อม
Yeah, then they should have gotten pterodactyl insurance.
Pteranodon insurance.
Huh?
Can you fix it?
ดูดลีแป๊บซ่อมได้ไหม
Give me about a month.
เออขอเวลาสักเดือนนึง <laughs> เดือนนึงเลยเหรอให้ชั่วโมงเดียวพอ
No.
ชั่วโมง เดียว
Just duct tape and the survival kit.
มันห่างกันเดือนนึงตั้งเยอะนะจ๊ะตัวเธอ ซ่อมเฮลิคอปเตอร์ชั่วโมงเดียวทำได้ไง
These jungles.
ไปล่ากันนะ
Different from what?
ป่านี่แปลกๆนะ เนี่ย
All jungles kind of look the same to me.
แปลกยังไง ก็เหมือนกันทุกป่าเลยนะ
Hey, remember that? Hold on.
เดี๋ยวนะ เสียงอะไรอะ raptor ปะเนี่ย
There are survivors.
ผู้รอดชีวิตหรือเปล่าอะไม่อะ บางทีมันเหมือน
But we're still pretty far away from where you started the fire.
เหมือนกับ เสียงไดโนเสาร์ มากกว่า
Whatever it was, it's gone now.
มันห่างจากจุดที่เป็น ที่ที่ก่อไฟนะไม่น่าใช่คนนะไปต่อเถอะนะ
Let's move out.
I smell smoke.
ได้กลิ่นควันด้วย
Check it out. Close.
อยู่ใกล้ๆนี่แหละนะนั่นไง
Hold up.
เดี๋ยวก่อนนะ
May not be safe.
ปลอดภัยหรือเปล่านะ
That's what I have this for.
เราเลยเอาปืนมาไงล่ะลุยเถอะนะ เอาไม่ตามหรอกออสการ์ ฮัลโหลโอเคจุดที่เราตั้งตั้งแคมป์กันเมื่อกี้นี้ใช่ไหมเนี่ย
Oscar, definitely signs of camp.
ออ สการ์
The subjects were here.
จุดนี้ตั้งแคมป์แน่ๆชัวร์ เลย
Just need to pick up their trail.
ทางไปต่อระบุหน่อยซิว่าไปต่อยังไงดี อ่ารอยเลือดอ่ะ
I got some blood here.
รอยเลือดอยู่ตรงนี้ด้วย อ่ะ
This just keeps getting better.
คงจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม นี่อะไรวะ
Broken leaves,
ใบไม้ไม่ไม่มีปัญหา
stems.
อะไร
If they came this way, they didn't leave a trace.
ไม่มีการผ่านทางนี้ นี่อะไรเนี่ย รอยเท้าไดโนเสาร์อีกแล้ว
We got some fresh tracks here, Oscar. I'm guessing dinos.
มีไดโนเสาร์แถวนี้ด้วยอ่ะ วัดเหยียบ มึงมึงเหยียบไข่
Oh boy.
ทำไม
Bet that's not gonna go over well with Mom.
เดี๋ยวมึงก็โดนแดกอ่ะ นั่นไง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 โอ้ยเกือบโดนหน้าเนี่ยตัวเธอ โอ้แม่งแผ่แผ่เมตตาด้วยด้วย เขาเรียกว่าอะไรแผ่แผ่แผ่ โดนแดกแล้วไงนั่นนั่น ไอ้อย่างนั้นไอ้อย่างเงี้ยแผลเขาเรียกแผลแล้ว โอ้ย โดนมา แรงเยอะนะมึงนะแรงเยอะ แรงเยอะเหรอ เพียงเลยปืนเอาปืนเขาจะเอาปืนรอก่อนอย่าเพิ่งแดกขาอ้าอย่าเพิ่งแดกขา ติถีบมากเลย ถีบเลยเอ้าถีบไม่โดนอีกโอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าละไนกาอย่าละไนกา อย่าละไนกาออสการ์ช่วยหน่อยออสการ์เอออย่างนั้นแหละออสการ์ รอตั้งนานหน่อยเธอโอเคไหม
Oscar, thank God.
โดนแดกขานิดหน่อยอ่ะไม่เป็นไรหรอกนะจ๊ะตัวเธอ
Told you to be careful.
บอกให้ระวังไง
What the hell is that thing, anyway?
น่าอะไรอ่ะ
Whatever it is, I
แบบว่ามันจะฆ่าเราใช่ไหม ฮะ
Whoa, whoa, calm down, big guy.
ฆ่าเลยเหรอเดี๋ยวใจเย็นก่อน ดิ
It's over. It's over.
โหดไปปะโหดออสการ์เถื่อนมาก
Go. Get. You won. It's not gonna hurt anyone.
มัน กลัวแล้วเนี่ยมันหนีแล้วเนี่ย
Hey.
โดนเหยียบไข่ไม่พอโดนออสการ์ถือมีดไล่
Anyway, I looked everywhere.
โหดจริงๆ เลยอ่ะ
Find any sign of a trail.
มันสักอะไรที่ที่ที่คอซูเอ็มสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย รอไปอีกหลอดหนึ่งนะ รู้สึกว่าเล่นเล่นเรา เล่นเร็วกว่า part
You realize we're headed straight towards a cliff,
แต่
don't you?
part ที่แล้วมากเลย
There's no way down from here.
โอเคก็ ตรงนี้มัน
We're gonna have to find another way around, which
ไกลมาไกลแล้วนะครับ ไว้ต่อคราวหน้าแล้วกันกับ Jurassic Park The Game โอเค เช่นเคยอยากให้กด <laughs> อยากให้เล่นเลยก็กดศูนย์นะครับ See you next time ไปละบ๊ายบาย Say hi อีกรอบนึงนะครับ ชื่ออะไรวะ ไอตัวเนี้ย ที่เมื่อกี้เราเจอแล้วโดน โดนถีบออสการ์ถีบแล้วก็หยิบมีดขึ้นมาแล้วก็แผ่เมตตา แผ่อีกรอบนึงแผ่อีกรอบนึง แผ่เมตตาอีกรอบนึงแผ่เมตตา ใช่ที่ไหน